ทำนางเอกช่องสามถึงกำลบไอจีออกเปิดบ้านหมอก้องสารวิทยงคอมเมนต์ถึงหมอฤทธิ์โดนขุดเวรกรรมยับ หลังมอริสเรืองฤทธิ์นักสแสดงและแพทย์คนดังออกมาฝากข้อความถึงรุ่นพี่คนสนิทโตโนโภาคีดเกี่ยวกับภรารกิจการว่ายน้ำข้ามโคงคำพูดของมอริสก็ทำเอาชาวเน็ตโฟกัสข้อความคอมเมนต์ของหมอก้องสรวิทย์นักสแสดงและแพทย์คนดังอีกว่าตั้งใจย,ยงพาถึงมอริสเป็นแน่ทำให้ชื่อของหมอก้องสวรวิทย์ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้งเรียกได้ว่าแฮชแท็กหมอกงกลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตหยิบยกมาพูดถึงกันสนานนอกจาก ประเด็นที่โยงว่าหมอก้องดูเหมือนจะคอมเมนต์เดือดพาดกลับหมอริทชาเนตก็ยังไปขุดวีรกรรมของหมอก้องที่ทำบรรดาคนดังสุดเอื่อมออกมาไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์รูปของหมากวรินว่าในรูปมีหมาก,กี่ตัวครับหรือเบลล่าราณีว่าเฮ้ยในรูปมีควายกี่ตัวหมอก้องยังเคยคอมเมนต์รูปของก๊อตเจิรายุในภาพที่มีเลือดเปื้อนหน้าว่าอุ๊ยปอจอดอเต็มหน้าหรือตอนที่ดาราตลกอย่างเฟิร์นพัสกรลงรูปว่า เพื่อนส่งดอกไม้มาให้ทั้งที่ยังไม่ถึงวันวาเลนไทน์แล้วหมอก,ก้องก็มาคอมเมนต์ว่าไม่หรอกช่วงนี้ราคาย,ยังไม่แพงเขาคงเห็นว่าเหมาะกับคนอย่างคุณมากกว่าจนสาวเฟิร์นมาตอบกลับว่าคุณเป็นใครคะดิฉันไปเอาอุจจาระและเลงเครื่องปรับอากาศบ้านคุณหรอจริงๆแล้วยังมีดาราอีกหลายคนที่หมอก,ก้องเข้าไปคอมเมนต์แย่ๆหรือกรณีที่หมอก,ก้องสอนการปฐมพยาบาลผิดวิธีออกรายการโทรทัศน์ทำคนวิจารณ์กันสน,นั่นโดยเฉพาะแพทย์หลายๆ ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าสิ่งที่หมอก้องทําออกสื่อนั้นมันส่งเสริมความเชื่อผิดๆให้กับประชาชนและยังมีตอนที่ช่วงโควิดระบาดหนักหมอก้องออกเจลแอลกอฮอล์ขายแต่ดานบอกชนิดแอลกอฮอล์ผิดงานนี้ทําชาวเน็ตเขามาวิพษาวิจารณ์กันสนานอะไรที่เคยทําในอดีตของหมอก้องยังโดนขุดมาเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้จะสิ้นสุดตรงไหนเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นนักแสดงหนุ่มคนเก่งที่หลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตาก,กันดีสําหรับหมอก้อง สรารวิทที่มักจะมีผลงานในวงการออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอยู่ตลอดและวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านของหมอก้องและสาเหตุที่จะตัวออกจากราชการมารับงานแสดงที่ทราบมาก็คือออกจากหมอมาเป็นนักแสดงจริงไหมหมอก้องไม่เชิงต้องใช้คําว่าออกจากราชการแต่ก็ยังไปตรวจเหมือนเดิมอย่างเขาตรวจอยู่ถามว่ายังรับราชการอยู่ไหมไม่แล้วแต่เป็นหมอทําไมเลือี่ิะลาออกหมอก้องเพราะตอนนั้นยังถ่ายละครไม่จบ แล้วถามว่ารักอาชีพนักแสดงไหมรักการเป็นนักแสดงถ้าเกิดลาออกแล้วเรายังเป็นหมอได้ไหมก็ยังเป็นอยู่ก็ไม่ได้เดือดร้อน